มากินข้าวกินข้าว
มาห้องนี้มาห้องนี้
ปิดค่ะ เดี๋ยวเหน็บนิ้วไป
เร็ว เร็ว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 
ไม่ได้ค่ะกินข้าวก่อนค่ะ
กินข้าวก่อนเดี๋ยวให้กิน อัญญาหมดยังคะ อัญญา โอ้ โห ใช่ไหม มีจอยเหรอ
คือข้าว
คือข้าวเหรอข้าวของ
<laughs> ทำตาหยีทำไม
กินข้าวหมูเปล่า เดี๋ยว
ก็ไปอ่ะ
สัตว์ประหลาดเหรอ มาเดี๋ยววันนี้ไปจับให้สัตว์ประหลาดกินข้าวก่อนนะ
ก็ไปอ่ะ
สัตว์ประหลาด
หมดยัง
อมอยู่เลย พี่ว่าเดี๋ยวฟันผุนะลูกอมข้าวอ่ะ
อะไรก็คือชอบแบบนี้
เคี้ยวเร็ว
ต้อง
ก็
เคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยวด้วยนะ
คือชอบแบบ
อู้ ไหนสัตว์ประหลาด ไหนเขียนสิ วาดการ์ตูนวาด
ชุดวันนี้น่ารักมากชุดวันนี้ของ
แอปเปิลเหรอ
Brooklyn and Brighton
อุ๊ยใครมา
ใครมาอะไรใครมา
ใครมาคะ
ไม่มีใครมา
นี่
ใครบอกไป
ไอ้ว่า
มามีเปิดนะคะ
อัญญาหมดยังคะ
ใครบอกไป
มามีเปิดค่ะ
ใครเปิดไฟ อ่ะ อ่ำอ่ำอ่ำ
อะไรวะ
มีคนส่งดาวให้เราด้วยนะคะชื่อคุณ
อ่ำอ่ำค่ะ อ่ำเร็วลูก
สวลักษณ์นะคะส่งมา 1,000 ดวงขอบคุณนะคะ
โอ้ย
เดี๋ยววันนี้คุณนัดมา เดิมทีเขาเรียนคุณนัดวันพุธนะ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นวันอังคารเพราะว่าพอเด็กเปิดเทอมแล้วคุณนัดเขาจัดตารางใหม่
ใช่
เกลี่ยเวลาใหม่เราก็เลยได้เปลี่ยนวัน
อ้าวอ้าวอ้าว
พี่ฟ้าไปไหนพี่ฟ้าไปอาบน้ำทานข้าว คุณทนิตาส่งมา10 ดวงขอบคุณนะคะ เนี่ย
หมดยัง เรียกว่าหมดปากยังคะ
ถ้าใคร
โอ้โห
อยากมีลูกแฝดก็มีไปเลยนะคะเพราะว่าเขาเล่นกันเองได้ดีมาก
อุ้ยเดี๋ยวมังกรมาแน่เลยไอวาไม่กินข้าวอ่ะ อุ้ย เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
พี่วาหมดคำแรกยังลูก
ยัง
ก็มาแม่
โอ้ โอ้คุณแก้วกันดาส่งมา 2,200 ดวงขอบคุณค่ะ